เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาจะหาข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ต หรือว่าจะอ่านข่าวอ่านนิทานอะไรก็ช่างครับในอินเทอร์เน็ตนะครับในเว็บไซต์ เพื่อนๆเป็นคนขี้เกียจอ่านเหมือนผมไหมครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับให้ Siri อ่านให้ฟังเลยนะครับ จะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาการเข้าถึง แล้วก็เลือกการอ่านเนื้อหานะครับ ถ้าคนที่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้มันจะปิดนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เปิดอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกนะครับ เปิดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่าเสียงนะครับ ตรงนี้เลือกเสียงได้นะ เราคนไทยเราก็เลือกเสียงภาษาไทยนะครับ ให้มันอ่านเป็นเสียงภาษาไทยนะครับ ของผมเลือกเป็น Siri นะครับ Siri จะมี 2 เสียงนะครับ จะมีเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย ถ้าเข้ามาครั้งแรกมันจะให้ดาวน์โหลดอย่างนี้นะฮะ เราก็ดาวน์โหลดไปนะครับ เสียงที่ 1 น่าจะเป็นเสียงผู้ชายนะ เดี๋ยวรอโหลดให้มันเสร็จก่อนครับ เราก็เปิดฟังก่อนได้ครับ ก่อนที่เราจะเลือก ถ้าเราเลือกอันไหนเราก็ติ๊กถูกกดฟังดูก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ฉันคือสิริ
ประมาณนี้เสียงที่ 2 นะอันเนี้ย เสียงที่ 1
สวัสดีครับ ผมคือ Siri
แล้วก็มีกัญญากับนาริสานะครับ นี่ก็ลองฟังดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกัญญา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกัญญา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนาริสา
ใครชอบเสียงไหนก็เลือกนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Siri เสียง 2 นะครับ เป็นเสียงผู้หญิง
สวัสดีค่ะ ฉันคือสิริ
ตั้งค่าเสร็จตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เข้ามาเว็บไซต์ สมมติเล่านิทานแล้วกันนะครับ เราก็เลือกครับคลุมตัวหนังสือที่เราอยากให้มันอ่านนะครับ สมมติผมเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมขี้เกียจอ่านนะครับ ผมเป็นคนขี้เกียจอ่าน แต่ผมอยากให้ Siri มันอ่านให้ฟัง แล้วก็คลุมแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดอ่านออกเสียงนะครับ
มีนกขมิ้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า ทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงสูง คุ้มแดดคุ้มฝน และค่อนข้างปลอดภัย จากอันตรายที่จะมาจากสัตว์ร้าย และอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมาคราวหนึ่ง เกิดฝนตกชุก ติดต่อกันมาหลายวัน จนน้ำช้ำฟ้า ชุ่มแผ่นดิน ไม่ว่าฝนจะตกมาหนักหนาขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครอง ป้องกันลม และฝนได้เป็นอย่างดี
กดหยุดพักได้ครับเนี่ยฮะประมาณนี้เลยนะครับ มันจะอ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือกคลุมไว้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านเหมือนผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมไปลองเล่นกันได้นะครับ ไปลองทำกันได้ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ